ทำธุรกิจขายคอนกรีตผสมเสร็จในนามของบริษัท เอส อาร์ บี คอนกรีต เดิมทีนี้ธุรกิจของเราทำธุรกิจเกี่ยวกับขายหินทรายทั้งส่งทั้งปลีกนะคะ ในนามของท่าทราย เอส อาร์ บี แล้วก็ รับจ้างถมดิน ทำธุรกิจบ่อดิน ตอนนี้ก็ทำ บ้านจัดสรรด้วย เพราะเราทำรับเหมาก่อสร้างเกี่ยวกับสาธารณูปโภคอยู่ในโซนของปทุม กับรอบๆปริมณฑลกรุงเทพนะคะ ถ้าอีซูซุตอนนี้นี่มีทั้ง เอ่อตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ เอ่อแม้แต่ของพนักงานยังต้องใช้ของปิกอัพของ เอ่ออีซูซุแล้วก็ถ้าหกล้อก็จะมี เอฟ อาร์ อาร์ แล้วก็ FXZ พวกรถพ่วง เอฟ วี แซด รวมๆแล้วนี่ถ้าออกจากโชว์รูมของอีซูซุเลยน่าจะ ร้อยกว่าคันค่ะ ที่เราใช้อีซูซุเนี่ยแน่นอนหนึ่งคือเรื่องสมรรถภาพในการขับขี่ นะได้รับการตอบรับจาก คนขับ ฝ่ายซ่อมบำรุง นะคะ ก็ลดต้นทุนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ซ่อม การซ่อมนี่อะไรจะ ไม่แพง
ผมขับรถมาประมาณสามปีที่ใส่รุ่นนี้มาครับ ช่วงล่างการถอยออกถอยเข่าก็ว่าโอเคครับ บ่มีอืด เพราะฉะนั้นมันผมก็ว่ามัน ประหยัดยัดแหละครับ สุดๆเลยครับ ตาเร่งรอบก็ได้ครับ โดยสารกว้างครับก็อยากแนะนำให้มาใส่รุ่นไอ้ FXZ ลองเบิ่งครับสุดยอดโอเคเลยครับ
เรื่องการเข้าศูนย์บริการนี่ส่วนใหญ่เนี่ยที่นี่เราจะนัดที่ฝ่าย ช่างซ่อมบำรุงที่โชว์รูมให้มา service ที่บริษัทเลยค่ะ สะดวก ISUZU FXZ คู่หูธุรกิจตัวจริง